คำเตือนรายการนี้อาจมีเนื้อหาที่ทำให้คุณงงจะต้องย้อนกลับไปดูใหม่หรือเผลอถามตัวเองว่าเฮ้ยฉันดูอะไรอยู่ตั้งสติให้ดีและอย่าถือสาหาความจริงใดๆจากเรา รายการนี้มีสาระบ้างไม่มีบ้างหรือมีความสงสัยในชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างรับชมโปรดใช้วิจารณญาณ หรือจะไม่ใช้ก็ได้เพราะรายการนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน
สวัสดีครับผมเผือกนะครับ วันนี้ก็เรามาที่วัดเขานางบวช นี่เลย ที่นี่จะมี รอยพระพุทธบาทจำลองด้วย ซึ่งเป็นสถานที่เก่าแก่มากอันนี้ผมให้ดูภาพจุดเช็คอินก่อนตรงนี้นะฮะจังหวัดนครนายกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรไป เขาบอกว่าที่นี่ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์ดูบันไดดีบันไดนี้เขาบอกว่ามีทั้งหมด272 ขั้นเขาจะมีเคล็ดลับว่า ต้องกั้นหายใจแล้วเดินขึ้นไปสุดแล้วจะขอสิ่งที่ปรารถนาได้
ไม่ตายก่อนนะ
อันนี้ผมพูดมั่วผมหลอกเล่น นี่ฮะอันนี้เป็นสถานที่ทำบุญ ที่วัดนะฮะตั้งแต่ผมเกิดชาติที่แล้วฮะแล้วผมก็ระลึกชาติขึ้นมาได้ ก็เลยมาที่นี่
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ไปนี่ โอ้ดูพญานาคดิ ดูพญานาค เอ้ยเราก็จะขอสิ่งที่ขอได้นะถ้าทำตามอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะอุ้ยแผ่นศิลาด้วยอ่ะ แผ่นศิลาฤกษ์ วัดเขานางบวช โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ ไปเราไปกันดีกว่า โอ้ แต่ประวัติที่นี่เขาก็ เก่าแก่น่าดูนะฮะถ้าพูดกันตามหลักจริงๆแล้ว เป็นวัดที่มีมา หลายร้อยปี นะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> อ่ะไปพี่ ลุย ไอ้มันสูงจริงนะเนี่ย ตอนแรกคือเสิร์ชจากข้อมูลที่เน็ตในอินเทอร์เน็ตมา ก็นึกว่าจะไม่ยาวมาก แต่มาเดินเข้าจริง สูงมาก นึกว่าไปยอดเขาเอเวอเรสต์โอ้ย ถึงแล้วเว้ยยอด เขาวัดนางบวชก็คือท่านเนี่ยแหละฮะที่แต่ก่อนเป็น ผู้หญิงแล้วมาอธิษฐาน ขอให้เจอสามี ก็เลยมาอธิษฐานให้ตัวเองเป็นผู้ชายได้มาบวชอยู่ที่นี่สุดท้ายก็ได้พบสามี แล้วก็ เจอสามีก็อยู่ที่นี่แล้วก็ ออกไปลาสีขาวออกไป ก็กลายเป็นร่างเดิมก็คือท่าน เป็นผู้หญิงเหมือนเดิมนะฮะ ครับนี่เราก็มาถึง ตรงปลายยอดของบันไดแล้ว292ขั้น ส่วนตรงนี้ จะเป็นตัวโบสถ์ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูกันดีกว่าว่าข้างบนมีอะไร ไปครับ อันนี้เป็นต้นที่เขาบวชต้นไม้ไว้นะครับนี่จะมีผ้าผูกไว้ กันคนมาตัดต้นไม้อะ มา ถึงแล้วเว้ย ผมพี่สวัสดีครับผม
เจริญพรโยม แล้วข้างล่างก็จะเป็นถ้ำถ้ำนี่ทะลุลงไปข้างล่างนู่นเลย
อ๋อมีถ้ำด้วย
มีถ้ำเขาปิดปากฮะ
อ๋อ
ปากถ้ำไว้
ก็คือไม่สามารถเข้าไปได้เข้าไปชมได้
เข้าไปได้เพราะข้างล่างมี เขาบอกว่ามีงูใหญ่หรือพญานาคเนี่ย
มีพญานาค
ฮะ
รอยพระพุทธบาท เป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง โบสถ์ค่อนข้างเก่าแก่นะครับดูจากข้างบน โบสถ์ศักดิ์สิทธิ์โบสถ์โบราณนะฮะตรงนี้ ครับนี้เราก็ได้ขึ้นไปแล้วก็ลงมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะจากที่ขึ้นไปก็รู้สึก เหนื่อยโคตรเหนื่อยเลยหายใจไม่ทันนี่ไปนั่งตายอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไป ที่อื่นต่อกันดีกว่า แล้วที่นี่เขาก็เปิดตลอดงี้
เสาร์อาทิตย์
อ๋อเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
แล้วห่วงยางนี่เช่าได้
ค่ะได้ค่ะ
โดดตุ้มเลย
กลับ หมดเลยทั้งวันเหมือนกัน
ปกติคนเยอะอย่างนี้ไหมวะ
ปกติก็เยอะ
ไปแล้ว ไปเซเว่นมาครับ
ซื้ออะไร
ซื้อน้ำซื้อเป๊ปซี่ ซื้ออาหารเพิ่มพลัง ได้ป่าวะ สุดยอดเลยอะ น้ำ จริงๆมันก็เย็นนะ แต่ก็เหม็น ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านกาแฟโอเวอร์โดสนะฮะแถวนครนายกจากที่ไปมาก็ ไปวัดเขานางบวชเนี่ย ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยไอ้บันไดที่มัน200กว่าขั้นเนี่ยตอนแรกก็นึกว่าไม่เหนื่อยแต่โคตรเหนื่อยขึ้นไปหายใจก็แทบไม่ทันนะส่วนเขื่อนก็ได้ไปเล่นน้ำนี่ยัง เหม็นกลิ่นปลาอยู่เลยเนี่ยมีสไลวากาเมะลอยมาด้วยในน้ำโอ้โหก็อยากให้มาลองมาเที่ยวกันนะครับเป็นพักผ่อนเหมือนครอบครัว ซึ่งอันนี้ก็เป็น EP แรกของผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
ไม่มีคนดู
ก็ไม่มีก็จะทำไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ของผม ทำจนกว่าจะมีคนดูแล้วผมเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาต้องดูผมเพราะผมตั้งใจทำ